อยู่ตอนนี้อยู่ที่เพจ TSW นะคะ ธุรกิจออนไลน์ by พี่ญาญ่าทุกคนค่ะนะคะ วันนี้นะคะมาแบ่งปันนะคะ3สิ่งที่เราต้องรู้ก่อนที่เราจะทำออนไลน์นะคะ ถ้าเราไม่รู้สิ่งนี้นะคะ เราอาจจะหาวิธีว่าเอ้ยต้องทำอย่างไรต้องทำอย่างไรบ้างหาไม่เจอสักทีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะพี่ญาญ่านะคะ ขอแนะนำนะคะขอแนะนำเลยนะคะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ สิ่งที่เราควรจะรู้นะคะ คือหาสิ่งที่เราชอบ หาสิ่งที่เราถนัดกับทุกคนคะหาสิ่งที่เราชอบ หาสิ่งที่เราถนัดนะคะ แล้วก็ทำให้มันดีที่สุดนะคะเราชอบทำอะไรเขียนออกมาค่ะ ชอบกินอะไรนะคะชอบทำอะไรนะคะหรือบางคนอาจจะชอบออกกำลังกาย บางคนอาจจะชอบเต้นรำบางคนอาจจะชอบเต้น บางคนอาจจะชอบร้องเพลง บางคนอาจจะชอบกิน พี่ญาญ่าชอบกินค่ะทุกคนค่ะหรือบางคนอาจจะชอบทำสวยทำงามทาเล็บนะคะทำผมแบบนี้ค่ะทุกคนคะนะคะ คือให้เราเลือกสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราถนัดและเขียนออกมาให้มันเยอะที่สุดนะคะ อันนี้คือข้อแรกนะคะ ให้เราเขียนออกมาให้เยอะที่สุดเลยค่ะทุกคนคะนะ แล้วก็ไปข้อ2เลยค่ะทุกคนคะข้อ2นะคะ ให้ list สิ่งที่เราทำนะคะ ให้ list สิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุขเอา list สิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุขนะคะเฮ้ยเราทำอะไรแล้วมันรู้สึกว่าทำได้นานทำแล้วมันเพลินทำแล้วเหมือนกับว่าไม่ได้ทำงานเลยทำแล้วเหมือนกับว่าเราทำเหมือนกับ ไม่ได้ทำงานประจำเหมือนกับเราทำเหมือนกับเรา อะไรอะทำมันทำเพลินอะคือไม่รู้จักว่าเวลามันหมดไปแล้วหรือประมาณนั้นอย่างเช่นพี่ญาญ่านะคะชอบนะชอบวาด nail art นะคะชอบวาดลวดลายบนเล็บของคนอะเล็บเล็กๆเล็กๆเนี่ยพี่ญาญ่าชอบวาดรูปเล็กๆเล็กๆนะคะเป็นคนชอบนะคะทำนะคะจนเราไม่รู้นะเราทำตั้งแต่เช้าจนมืดเราก็ไม่รู้เลยว่าเอ้าเวลามันหมดไปเร็วมากนะคะเวลาหมดเร็วมากนะคะเราก็ไม่รู้ว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโค้ชดมนะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะพี่ญาญ่านะคะแชร์ตัวเองไม่ได้หาไม่เจอ <laughs> นะให้เรา list ว่าสิ่งไหนที่เราทำแล้วเราทำได้นานขึ้นแล้วเราทำแล้วมันรู้สึกเพลินอะทำได้นานไม่รู้เวลามันหมดไปตอนไหนนะคะเหมือนกับเป็นงานอดิเรกบางคนทำงานประจำนั่นแหละแต่มันรู้สึกว่ามันเหมือนกับงานอดิเรกนะคะรู้สึกว่าทำแล้วมันสนุกมันเพลิดเพลินนะคะก็คือให้เรานะทำลักษณะนั้นนะคะก็คือ list มาเลยบางครั้งสิ่งที่เราทำอยู่ขณะนี้ทำ1ปี2ปี3ปี4ปีนะคะมันก็สามารถที่จะเป็นสิ่งที่การันตีได้ว่าเราชอบและเรารักมันและเราชอบทำมันอย่างพี่ญาญ่าชอบทำเล็บอย่างเงี้ยชอบต่อขนตาอย่างเงี้ยนะคะชอบขายของออนไลน์แบบเนี้ยพี่ญาญ่าก็ทำมานะทำเล็บนี่มาเป็น10 ปีนะคะทำเสริมสวยนี่มาเป็น10 ปีงานออนไลน์เพิ่งมาทำได้ปีกว่านะคะรู้สึกชอบแล้วก็สนุกเหมือนกันนะคะพี่ญาญ่าชอบนะคะชอบนะชอบออกมาพูดชอบแบบนี้ก่อนไม่ชอบหรอกแต่ทำไปประมาณรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกนะรู้สึกว่าเฮ้ยยิ่งทำมันสนุกมันได้แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนอื่นแล้วก็เราก็สามารถที่จะนะจดจำเราเหมือนกับเป็นการทบทวนตัวเองเป็นการทบทวนบทเรียนที่เราเรียนมาจากครูบาอาจารย์นะคะและเราก็ได้ทบทวนมันเราก็ได้รู้มันนะคะ list สิ่งที่เราทำมาค่ะพี่น้องตอนเนี้ยเฮาเฮ็ดอีหยังอยู่ list มันออกมาเฮ็ดงานอีหยังอยู่บางคนอาจจะเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอาหารเป็นเชฟจังซี่เอ้าอาหารอย่างที่เฮามักเฮ็ดมักเฮ็ดส้มตำบ่มักเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่เฮาก็ list มาเขียนมานะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายเลยค่ะข้อ3กับพี่น้อง ข้อ3นะคะข้อ3สิ่งที่คนชอบมาถามเราบ่อยๆอะอะไรที่คนชอบมาถามเราบ่อยๆนะคะอย่างคนชอบมาถามพี่ญาญ่า พี่ญาญ่าทำยังไงพี่ญาญ่าถึงหุ่นผอมลงเพราะเขาเห็นพี่ญาญ่าอ้วนแต่ก่อน72กิโลพี่น้องเขามาถามเฮ็ดจังไหนคือผอมลงเฮ็ดอีหยัง หรือบางคนบอกถามว่าเอาพี่ญาญ่าชุดพี่ญาญ่าใส่มันไม่เหมือนชาวบ้านเขา <laughs> ใส่แบบแนว พี่ญาญ่าเอามาจากไหนนั่นแหละเราก็นะคะทำแล้วเราก็บอกเขาเลยว่าเนี่ยเอามาขายเลยแบบเนี้ยฉันทำเลยขายของเลยค่ะพี่น้องขายเลยเอามาเฮ็ดออนไลน์เลยนะคนชอบถามบ่อยๆนะพี่ญาญ่าสอนทำได้ไหมอ้าวทำเลยค่ะสอนเลยนะพี่ญาญ่าก็ทำนะคะเอาสอนเลยคนชอบถามอะไรเราบ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเอามาทำบนโลกออนไลน์ได้ได้คือกันตัวเพราะว่าบางคนตำส้มตำสิก็เอามาสอนออนไลน์ได้ค่ะสอนเฮ็ดส้มตำสอนเฮ็ดกับข้าวนะคะสอนเฮ็ดเค้กโอ้ยสอนรำนะสอนโยคะสอนออกกำลังกายหรือสอนแม้แต่วิธีการกินอย่างไรให้ผอมกินอย่างไรให้หุ่นดีสอนรักษาสุขภาพสอนการนวดหน้าสอนต่อขนตาสอนบนออนไลน์ได้หมดค่ะทุกคนคะหรือแม้แต่เราสอนขายออนไลน์นะหรือมาแบ่งปันแบบนี้นะคะพี่ญาญ่าก็มาแบ่งปันแบบนี้ฟรีแต่ถ้า สอนออนไลน์ก็อาจจะมีเสียตังค์นิดนึงนะคะแบบนี้ค่ะนี่คือการที่เรา list สิ่งที่คนเขาถามเราบ่อยๆมันสามารถสร้างเงินสร้างรายได้บนออนไลน์ได้นะคะบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยหาตัวตนไม่เจอฉันต้องทำอย่างไรเฮ้ยฉันต้องทำอย่างไรฉันไม่รู้จะเริ่มตรงไหนฉันไม่รู้ว่าจะขายสินค้าอะไรฉันไม่รู้จะทำอย่างไรเริ่มจากสิ่งที่เรารักเริ่มจากสิ่งที่เราชอบนะคะเริ่มอยากขายสินค้านะคะเราก็ต้องเลือกว่าเราชอบสกินแคร์หรือเราชอบ อาหารเสริมหรือเราชอบ ที่ทำลดน้ำหนักอย่างนี้เราต้องเลือกออกมาเป็นตัวเราชอบอะไรอย่างพี่ญาญ่าชอบนะคะชอบการดูแลตัวเองชอบ รักสุขภาพนะคะเป็นคนรักสุขภาพพี่ญาญ่าก็ นะคะก็กินอาหารเสริมนะคะแล้วก็กินอาหารลดน้ำหนักแบบนี้นะคะกินไม่ใช่กินอาหารลดน้ำหนักกินอาหารที่ช่วยควบคุมไม่ให้เราอ้วนนะคะคือเราเคยอ้วนแล้วเราก็มาผอมแล้วเราก็ต้องมีตัวช่วยให้เรานะคะ กระชับสัดส่วนนะคะกระชับสัดส่วนเราลงให้เราดูดีนะคะคือยิ่งเราอายุมากขึ้นเราต้องดูแลตัวเองมากขึ้นบ่แม่นยิ่งอายุหลายยิ่งปล่อยตัวโทรมกับพี่น้องพี่ญาญ่าอยากเป็นคุณย่าที่ยังหน้าเด็กอยากเป็นคุณย่าที่ยังสุขภาพแข็งแรงวิ่งกับลูกหลานได้แต่เราก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเลือกสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบนะคะอันดับแรกสิ่งที่เราชอบเลือกสิ่งที่เราชอบทำสิ่งที่เราชอบถนัดสิ่งที่ เราชอบทำแล้วมันเพลินอะทำแล้วเพลินไม่รู้สึกว่าทำงานรู้สึกว่าอุ้ยมันสนุกนะอยู่กับมันได้นานที่สุดนะเลือกแบบนั้นแล้วก็อันสุดท้ายเลยเลือกสิ่งที่คนชอบมาถามเรานะเลือกสิ่งที่คนชอบมาถามเราว่าอันนี้ดีไหมทำแบบนี้ดีไหมทำโน่นทำนี่ดีไหมนั่นแหละเราก็เลือกเอามาเป็นตัวเรานะคะเลือกเอามาทำบนออนไลน์นะคะอันดับแรกเราอาจจะมาแบ่งปันก่อนนะคะแบ่งปันด้วยเพื่อสร้างตัวตนให้คนรู้จักว่าคนนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะถ้าเขาขายของออนไลน์เราสามารถที่จะเชื่อถือเขาได้สามารถโอนเงินเขาส่งสินค้าให้เราได้เลยนะนั่นคือสิ่งที่เรานะต้องรู้และสิ่งที่เราควรนำไปทำถ้าเราเริ่มออนไลน์นะพี่ญาญ่าก็เพิ่งเริ่มเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรายังทันกันเราสามารถที่จะนะคะไปด้วยกันเริ่มไปด้วยกันได้ทุกคนขานะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ญาญ่าก็มาแบ่งปันนะคะแล้วถ้าเรารู้แล้วตอนนี้ ถึงเวลาที่เราจะมานั่งเลือกแล้วว่าสิ่งไหนที่เราชอบมากที่สุดนะคะและสิ่งไหนที่เรารักที่สุดเราอยากจะทำมันที่สุดและเราทำมันได้นานที่สุดนะคะยิ่งทำยิ่งมีความสุขยิ่งทำยิ่งสนุกเหมือนกับพี่ญาญ่านะคะหาดูลายเล็บที่จะทำให้ลูกค้านะคะลูกค้าเขาให้โจทย์มาเนี่ยฉันจะแต่งงานฉันใส่ชุดสีนี้นะพี่ญาญ่าก็หาเฮ้ยคิดไอเดียว่าเฮ้ยฉันจะทำเล็บแบบไหนให้ลูกค้ามีความสุขทำแล้วเขามีแต่คนชมเวลาที่เขาออกงานเวลาที่เขาแต่งงานแล้วมีแต่คนมาชมมาอุ้ยเล็บสวยจังทำที่ไหนเห็นไหมพี่ญาญ่าก็จะคิดแล้วก็จะเอามาทำนั่นคือสิ่งที่เราชอบนะคะนั่งดูลายเล็บนั่งดูการทำเล็บตั้งแต่เช้าจนเที่ยงคืนก็ไม่เหนื่อยก็ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเพราะเราชอบและเราถนัดและสิ่งที่พี่ญาญ่าชอบอีกก็คือการออนไลน์ค่ะพี่น้องการออนไลน์การเรียนรู้พี่ญาญ่าชอบการเรียนรู้ไปฟังเรื่องจิตวิญญาณจิตใต้สำนึกวิธีคิดเปลี่ยนวิธีคิดเฮ็ดแบบไหนเฮาสำเร็จพี่ญาญ่าชอบค่ะพี่น้องนะชอบแบบนี้คือกันค่ะก็เลยเอามาแบ่งปันเวลาที่เฮาไปเรียนนำครูผู้ใดมาเฮาก็เอามาแบ่งปันแบบนี้นะคะก็คือเป็นการที่จะเฮ็ดให้เฮานะคะเรียนรู้ได้นะคะแล้วก็จดจำได้คือกันค่ะพี่น้องคะเพราะฉะนั้นนะคะโลกออนไลน์ตอนนี้นะคะเราสามารถที่เข้ามาทำได้ทุกคนยังไม่สายนะคะเพราะโลกออนไลน์จะอยู่กับเฮาไปเป็นร้อยปีค่ะพี่น้องโลกออนไลน์บ่มีที่จะจากโลกนี้ไปมีแต่เพิ่มขึ้นค่ะพี่น้องโอ้ยคนรวยจากโลกออนไลน์หลายค่ะพี่น้อง แทบจะเหยียบกันตายค่ะมีแต่คนทำมาหากินบนโลกออนไลน์ตอนนี้ผู้ใดอยู่ออฟไลน์นะคะบ่ได้แล้วพี่น้องต้องเข้ามาออนไลน์ต้องเอาของมาขายบนออนไลน์นะสร้างรายได้เฮาบ่ต้องลงทุนแค่เฮาออกมาสร้างตัวตนให้คนเห็นให้คนรู้จักเฮาก็สามารถขายของได้ขายของได้ชิ้นหนึ่งก็สอนให้คนขายของได้ชิ้นหนึ่งได้กับพี่น้องอุ้ยนะคะมันเป็นความรู้เฮ็ดจังใดเฮาเฮ็ดจังใดเฮาสำเร็จเฮาก็บอกคนได้กับพี่น้องเพราะฉะนั้นนะคะงานออนไลน์ง่ายที่สุดสบายที่สุดนะไปเฮ็ดอยู่ไสก็ได้พี่น้องนั่งกินข้าวอยู่บ้านก็ได้เลี้ยงลูกอยู่บ้านก็ได้นะคะไปเที่ยวก็สามารถเฮ็ดได้เฮ็ดได้ทั่วโลกเฮ็ดได้ทุกที่ที่มี Wi-Fi ที่มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็มีมือถือค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นงานออนไลน์นี่แหละง่ายที่สุดนะคะรีบๆเข้ามาเฮ็ดรีบๆเข้ามาเรียนรู้อันดับแรกเขาต้องเรียนรู้ก่อนพี่น้องบ่มีผู้ใดเก่งมาจากท้องพ่อท้องแม่ต้องมาเริ่มเรียนหมดค่ะ เพราะฉะนั้นเริ่มเรียนก่อนให้เฮาเก่งก่อนค่อยเฮ็ดไปกับพี่น้องเฮาก็สิเข้าใจว่าอ๋อมันเฮ็ดจังซี่มันจังขายได้เฮ็ดจังซี่มันจังสิสินค้าเฮาจังสิขายดีมันจะเป็นจังซี่ถ้าเฮาเรียนรู้เฮาก็รู้วิธีเฮ็ดอันใดที่เฮาบ่ work เฮาก็เลิกเฮ็ดเฮาก็เปลี่ยนใหม่นะวิธีออนไลน์มันง่ายมากค่ะพี่น้องนะคะบอกให้ติดปากง่ายจังเลย ง่ายแล้วก็เป็นไปได้กับพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้พี่ญาญ่าลาไปก่อนแล้วพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้วบ๊าย